โยคะส้มค่ะลูกค้า กางเกงโยคะรุ่นนี้จะเป็นแบบสี่ห้าส่วนนะคะ
นี่
สามพันห้าจ้ะ
ส่วนสามพันห้า
ตอนนี้จะแบบว่าแบบ
ลดปะ มีไม่มีโปร
ใส่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะออกกำลังกายก็ได้นะคะหรือ ใส่แบบทำงานบ้าน ก็ทำประมาณสองร้อยได้ไหม แต่น้องจำจำนวนไม่ได้ นะคะเป็นกางเกงโยคะมารับเยอะลดเยอะให้ นะลูกค้าคะไซส์จ้ะเนื้อโยคะค่ะกางเกงโยคะ นะลูกค้าไนกี้
นี่
ผ้าจะต้องกระชับนะคะสำหรับโยคะเนี่ย
เหมือนสี่ห้าส่วนเนาะทำจริง
จะต้องใช่มันเป็นมันเป็นแบบไซส์ประมาณนี้นะมันจะเป็นไซส์ประมาณสี่ห้าส่วนนะคะเก็บผ้าปิดโยคะนะคะลูกค้า
ดูดิสวยมาก
ตึง
ดูน่ารักน่ารัก
อันนี้ซีทูที่ขาอืมงั้นนะปนแบรนด์แล้วก็จะปนกางเกงแบบคล้ายๆกางเกงแบบ
อันเดอร์ ฟิล่า
ผ้าล่มด้วยนะคะ
เฮ้ยฟิล่าน่ารัก
เนี่ยจะปนอย่างนี้เห็นไหมคะจากผ้าใหม่กึบ ผ้าใหม่กึบอันนี้
อ่า
dry skin ผ้าล่มจ้ะ มีปนผ้าล่มนิดหน่อยแต่ว่าแบรนด์ออกเยอะนะคะ
อ่านไม่ออก แชมเปี้ยน
เอเวียค่ะ
โอ้ยนับแบรนด์ได้เลย
ลูกค้าแบรนด์ออกดีมากป้ายส้มอ่ะ
อันนี้แบรนด์นี่รู้อยู่แต่จำชื่อไม่ได้
อะไรอ่ะ ฟิลล่าเหรออะไรอ่ะ
อืม ไม่รู้อ่าน
อ่านไม่ออกก็ไปเลยเหรอ อะไรอ่ะได้เหรออย่างนั้นอ่ะลูกค้าใครเอาโยคะบอกนะแล้วก็ใครรับเยอะแจ้งได้เลย
นี่ แบรนด์อะไรนะ
อันนี้ใส่แบบเอเวียแบรนด์ค่ะลูกค้าเห็นไหม
อ่านไม่ออกลูกค้า
อันนี้ Adidas
ลูกค้าอ่านเอง
ค้าไซส์ลูกค้าเล็กใหญ่ได้หมด
งารอนออกวิ่งออกกำลังกายจัดปัด
เนี่ยถ้ายาวก็จะยาวประมาณนี้แหละพี่จ๋า เห็นไหมอันนี้บั้งขานะคะ
ทำไมเขาชอบซีซีกัน
ฮะ
ทำไมเขาชอบซีซีแบบ
เขาเบื่อสีดำหรือมั้งแต่พี่พี่ใส่พี่ใส่สีดำนะ
อืมผมเห็นคุณใส่ใส่สีดำ
สะอาดมากลูกค้าสะอาดมากอ่ะยืนค่ะนี่โสภาคู่เลยเปิดแคป
ไม่คิดเลย
เอาตัวเมื่อกี้มานี้ใส่คู่อะไรนี้ เปิดแคป
นี่ สวยมากเออเดี๋ยว
อ่ะสวยมากลูกค้าอะไร
เอามันตรงก่อน
ทำดีๆดิ
นี่
ตรงมาตรงกล้องนี้ก็ต้องตรงไหม
ตรงค่ะ
เอาฟังเอาโอเคค่ะป้า
อย่างกับไม้บรรทัดวัดไว้
อุ้ย
โอ้ยสวยมากดูดิ
เราก็อย่างเงี้ยอันนี้ไนกี้ลูกค้าไนกี้สกรีนแบบนั้นตุ๊บ
แบรนด์อะไรไม่รู้สวยมาก ไนกี้
รบกวนลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ
นี่ไนกี้จ็อกกิ้งไปออกกำลังกาย
ค่ะ นี่น้องใส่ได้นะเนี่ย ไนกี้
บิด
ติดละหนึ่ง
ไม่ได้
ขโมย ขโมยได้ไหม
เก็บไว้ก่อน เฮ้ยสวยตัวนี้สวย
มาลิมาลิกะ
อะไรพี่
ก็มันเขียนอย่างเงี้ยแบรนด์อะเนอะลูกค้าเนาะ โยคะนะลูกค้าโยคะป้ายส้มนะใส่ทุกอย่างแล้วตอนนี้
มาริกะ อันนี้โอนาวี
โยคะป้ายส้มไปออกกำลังกายจ้าลูกค้าทำงานบ้านได้อ่ามาใส่ออกข้างนอกได้จ่ายตลงจ่ายตลาดนะเพราะว่าผ้าพวกนี้เขาระบายอากาศแห้งได้ดีจ้ะ
เจยูยังใส่เลย เจยูชอบใส่เนี่ย
แม่ ออกกำลัง
แบรนด์อะไรพี่
อะไรอ่ะ ต้องถามลูกค้าใส่วิ่งแล้วหนึ่ง ใส่ของลูกค้าแล้วนะ เออโยคะเนื้อเป็นอย่างนี้นี่
แน่นๆเลย
วิ่งวิ่งจ้ะแม่
พอทำงานก่อน
นี่ลูกค้า
อะไรนะพี่
เนื้อโยคะจ๋า
พี่ขออีกที
ครับผม New Balance
นิวร้าน
พี่แบรนด์เยอะว่ะ เอาแล้วทิ้ง New Balance พี่ทำไมอ่ะ
เป็น ไปแล้ว
โอ้ยดูสิลูกค้าของทิ้งหมดแขวนโชว์ลูกค้าหน่อยก็ไม่ได้ด้วยความเป็นโยคะเนาะกางเกงออกกำลังกายอ่ะลูกค้า
นี่
เขาจะไม่ค่อยแบบออกสีสันมากเท่าไหร่เนาะโดยส่วนตัวหนูก็เป็นหนูหนูเลือกสีดำเหมือนกัน
ไนกี้ นี่ไนกี้
ไม่งั้นอ่ะเวลาไปออกกำลังกายกับเขาเนาะใส่สีไปเขาก็รู้แล้ววันนี้ใส่ซ้ำถ้าใส่สีดำอ่ะไม่รู้หรอกว่าเราซ้ำเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นเทคนิค
ตรงนี้คือวิ่งจ็อกกิ้ง
ส่วนตัวส่วนตัว เราไปวิ่งจ็อกกิ้งอ่ะลูกค้าคนอื่นก็จะไม่รู้หรอกว่าเราใส่ซ้ำนะ ถึงแม้เราจะไม่อาบน้ำเราจะไม่ซักก็แล้วเหอะเพราะมันแห้งง่ายกางเกงกีฬาพวกเนี้ย
เอาเรื่องจริงมาพูดเลยละ
ฮะ มันแห้งง่ายลูกค้าจ๋า
สวย
สวยผ้าดีผ้าตึงผ้าใหม่ สามพันห้าเอากางเกงโยคะมา
มาจัดไป
อยากดูอะไรพิมพ์มาค่ะลูกค้า ไซส์ประมาณนี้ความยาวประมาณที่น้องใส่นะน้องถือเนี่ยมันจะประมาณนี้เอาใส่จริงก็จะประมาณนี้ เห็นไหม วิ่งไป คาไซส์จะแม่จ๋า
เหนื่อยก็พัก
เหนื่อยก็พักเหนื่อยแล้วตอนนี้ นะ นี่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 
สวยมากตัวนี้
นี่
ตัวนี้สวยมากดูดิ
ใส่ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้น่าน่าน่าจะคุมพุงใช่ไหมคะน่าจะคุมแบบคุมพุงเนาะ แต่ว่าแบรนด์ออกฉ่ำดีนะลูกค้า แบรนด์ออกฉ่ำมากๆอันนี้โยคะไอ้นี้ไนกี้ค่ะ ให้ดู ไปไวแล้วนะคะเพราะว่ามันจะ ประมาณนี้แหละ รีวิว ใครเอาก็แจ้งได้เลยลูกค้าฟิลล่าค่ะ
ไนกี้
ผ้าใหม่ สำหรับโยคะส้มเนี่ยเอาไปไม่ปวดหัวเลยบางคนเอาไปโอ๊ยก็พี่ต้องไปนั่งตัดขุยเพราะว่าตัวด้วยความเนื้อโยคะเองเขาจะมีตัวเนื้อสปริงอะที่มันเป็นแบบ ไอเนี้ยถ้าถ้าเป็นงานเก่ามันจะดีดออกมาต้องไปแบบตัดใช่ไหมตัวนี้ไม่ปวดหัวค่ะพี่ขายง่าย
โอ้นะพี่
ตัวนี้ไม่ปวดหัว
สวยมาก
นะใครจะเอาคลุมบาร์เพื่อที่จะไปขายคู่กันมีนะคะการคลุมบาร์ตอนนี้จะมีงานญี่ปุ่น
แบรนด์แพงๆก็มีนะอยู่ในกระสอบอยู่ในกระสอบ
สำหรับคลุมบาร์นะคะ ใส่เป็นแบบคลุม sport bra อีกทีหนึ่งเนอะเป็นกล้ามคลุมบาร์ก็มี แต่ว่าตอนนี้น้องมีแต่ของญี่ปุ่นนะ
โอ้นะพี่ อืม
ไปใส่วิ่ง ห้า สี่ เนี่ยลูกค้าประโยคะประมาณนี้นะ จะใส่รีวิวยังไงใส่ถอดยากอะ่ะ ก็จะใส่ให้ดูทุกตัวเลยนี่ under จ้ะ
โนนาวี
นี่เรื่องจริงรัดกล้ามไหมไม่แน่ใจแต่แบรนด์ออกจุกอยู่นะ
เนี่ย under
อยากดูสแล็กหญิงค่ะ
under
สแลกหญิงได้
จัดให้
ไม่เบื่อใช่ไหมอันนี้เพิ่งเปิดเว้ยไม่ไม่งั้นจะใส่ให้ดูเนี่ยใหญ่อยู่นะ ใส่น้องหาใส่ไม่ค่อยมี
โอ้ย
น้องใส่กางเกงยีนข้างในด้วยแหละเนาะ
โนนาวีสีสดมาก
เวลาใส่กับความยาวประมาณนี้โดยส่วนใหญ่นะคะเขาเรียกกางเกงเป็นแบบคาปิโยคะ เนื้อโยคะมันจะไม่เหมือนเนื้อเลกกิ้งเพราะฉะนั้นมันมันจะไม่ไม่รัดเป้าเวลาเวลาเราใส่อะไปข้างนอกเนี้ยมันจะไม่เหมือนพวกเนื้อ เลกกิ้งที่เวลาเราเดินมันจะรัดเป็นแบบ เนาะนึกออกไหมอันนี้มันจะไม่ไม่ไม่ได้รัดแบบนั้นถ้าเป็นเนื้อโยคะนะมันจะ safe เรานิดนึง เฮ้ย ใครตด อ๋อไม่ใช่เหรอ
Under
หูดีด้วยนะ นี่ลูกค้าโอ้นี่เลอะอ่ามา
เออ
ให้เห็นกันจัดๆอย่างนี้แหละนะคะลูกค้า ใครเอาลูกรีวิวก็บอกนะคะลูกค้า ส่งฟรี รับเยอะลดเยอะ อยากขายครับผม
ส่งให้เปียกหน่อย
อืม ชอบตัวนี้จังเลยอ่ะ
ปิดประตูละเปียกไม่ต้องออก รบกวนลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะครับ
สวยมาก แม่ห้ามเอฟเราไม่โอนแล้วนะ ขี้เกียจเอามาเซลล์กลางปีสิ้นปีอีก แม่ใจร้าย
ไม่เซลเลยนะเขาไม่เซลเลยนะ
อ๋อเอฟเราไม่โอนกับน้องนี่อุ้ยสีนี้สวยจังเลยอะใส่ได้ไหมนี่ เปลี่ยน
Under
ลูกค้ามันเหนียวยากด้วยนะ
เหนียว จากไอ้ทอดยาก
มันรัดอะ
โอ้ยสวย under นี่สวยมากดูดิพี่นี่ไซ under ดีกว่าพี่
ดีอะ
อ๋อมีดโกน
มันไม่ได้ใส่ง่ายเลยนะเนี่ยดู
มีดโกนโกนออก
พี่ใส่กางเกงยีน
under
หาตัวพอดีกันยาก
อยากเห็นโสภาใส่ลายดอกค่ะ
มาจ้ะ โสภาใส่เป็นก้อนเลยนะโสภา
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่
ลูกค้ามันหลวมอ่ะ นี่หนูใส่กางเกงข้างในนั่นนี่ความยาวจะประมาณนี้ มาค่ะพี่ โยคะ
ไม่
โอ๊ย
อันนี้เหมือนกายภาพ
เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดนตาผมหรอก
โยคะนะลูกค้าออกกำลังกาย
อุ้ยพี่อันนี้อะไรอะเขาทำอะไรอะ
เบาๆเนาะแม่บ้านอย่างเรา
ไม่ทำไมมันยาวอย่างนี้อะ
เอาไว้ปลูกหรือเปล่าเจ้า มันเป็นสไตล์ไง
งง
กินข้าวเยอะๆค่ะ
งงของผู้หญิงอ่ะ พอใส่โอ้โหอย่างเยอะ
พอหนูใส่อ่ะมันจะความยาวประมาณนี้เห็นปะ
สวยพี่เอาสีฟ้าใส่ใส่สี
เมื่อกี้เราถือมาเอาเปลี่ยนไหม แม่ดูสีนี้บ้างไหมตัวใหญ่ว่ะใส่ไม่ได้
ไม่ได้มันหลัด
มัน คือพี่เห็นอย่างเงี้ยนี่คือไซส์ เอ็กซ์ แอล เห็นปะ นี่คือไซส์ เอ็กซ์ แอล นะพี่ใส่ไม่ได้ใหญ่ เพราะว่าพวกนี้มันใส่แล้วมันจะต้องแนบเนื้อ เนาะพี่เนาะนี่ขนาดหนูใส่กางเกงยีนนะเนี่ย เอวเหลือด้วยเนี่ย มันใส่ไม่พอดี พวกนี้ต้องใส่แนบเนื้อค่ะแล้วเขา safe ให้เราด้วยโยคะมันจะไม่เหมือนพวกเลกกิ้งที่มันจะไม่ขึ้น
โอ้ย
ไม่ขึ้นร่อง
นี่มาอีกแล้วสวย
ไม่ขึ้นรอยอันนี้ไนกี้ เขียวปะ ไนกี้ปะนี่อันนี้โอเนวี่ ใส่ได้ปะ
นี่สวยๆทั้งนั้นเลยดู
สวยๆลูกค้าผ้าดีมาก งานตึงเปี้ย ตัวสเปนเลสเองอ่ะไม่ มันใหม่เลยแหละ โยคะนะขายง่ายๆสบายๆนะคะความยาวอย่างที่พี่เห็นในหนูเนี่ยลองใส่ให้พี่ดูความยาวก็ประมาณอย่างที่พี่เห็นเลย
แชมเปี้ยน ไม่ยาว พอดีพอดี
กำลังดีกับแม่บ้านขาสั้นอย่างเรา นี่จะประมาณนี้ เนี่ยน้องใส่ก็คืออย่างนี้เนาะเขาเรียกอะไรหกส่วนเหรอพี่จ๋า
สีดูซีก่อน
มาค่ะ หกส่วนค่ะพี่ ออกกำลังกายแห้งไว สบาย เห็นไหม
ไม่เปียกหนามป่ะพี่ไม่เปียกนะ
นี่เล่นใหญ่นะวันนี้เล่นใหญ่หลายรอบแล้วนะแม่ต้องเอฟนะ แม่ต้องเอฟนะ
เลนไว้ก่อน
นี่
อาดิดาส
น้องเล่นใหญ่หลายรอบแล้วนะ
อ่ะ
พี่โจ้ของเข็ง
ไม่เป็นไรข้ามไปละ
แชมเปี้ยน
ไนกี้ไนกี้ แขวนไปพี่ไนกี้สวย
นะ ใส่ไปสิเขาเรียกกางเกงรัดกล้ามเหรอแบบนั้นอะ
แต่มันสวยดีอ่ะ
ลูลูนูนูนาน่านะลูกค้ามีด้วยเหมือนกันนะคะนี่
อุ้ยพี่ใส่ตัวนี้หน่อย
dry skin มาไม่เปลี่ยนแล้วเหนื่อยว่ะเปลี่ยนอย่างเดียวว่าหมดเวลาอย่างลูกค้าเนาะ
สวยพี่เปลี่ยนก่อนเดี๋ยวเปลี่ยน
สวยนะ แต่เหนื่อยต้องเปลี่ยน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันรัดพวกนี้ต้องใส่มันต้องแนบเนื้อนี่หนูใส่กางเกงยีนข้างใน ให้พี่ดูความยาวเฉยๆว่าเออใส่ออกมาแล้วความยาวประมาณไหนเพราะบางทีเราถือขึ้นมาอย่างเงี้ย
อาดิดาส
ถือกับใส่จริงไม่เหมือนกันเนาะถือกับใส่จริงไม่เหมือนกัน แต่ลูกค้าดูปกติโยคะอ่ะจะหาที่แบบสีชั้นสีอย่างเงี้ยยากเนาะปกติกระสอบโยคะจะแบบ
นี่อาดิดาส
โอ้โหดำปึ๊ด หาสีสียากกระสอบนี้สีเยอะค่ะ เฮ้ยสีนี้ดีกว่า
สวย
just do it อ่าโอ้โหพี่ดูสีแป่น แต่เนี้ยพี่ใส่สีสีไปนะ เขาจะจำได้ไง เวลาเราใส่ซ้ำอ่ะมันจะแบบ ใส่ซ้ำลำบากนึกออกปะเราไปวิ่งสนามหลวง
ใส่สามตรงไหนพี่เขามีหลายตัวอยู่
สวนลุมอย่างเงี้ย ไปสู้สีเดียวกันเหรอ
สีเหมือนกันใช่
เขาชอบสีนี้เลยซื้อมาอย่างเดียว
ใช่ เพื่อต้ม
แบ่งปันกันสวยนะ ลูกค้านะ โอ้ยขายง่ายตัวนี้โยคะเอาไปใส่อยู่บ้านทำงานบ้านก็ได้ วิ่งจ็อกกิ้งเอาก็ได้ เดี๋ยวนี้คนออกกำลังกายอยู่บ้านรักสุขภาพมากขึ้นนะคะ
ใช
อ่ย่ามัวแต่ใส่กางเกงธรรมดาเราหันมาใส่กางเกงออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
ของเรา
รูปร่างของเรา
ไนกี้
ความสวยงาม ไปจ้ะเปิดเพลงฟิตเนสได้ไหมอ่ะ
โดนนะดิ
เอาโดนเหรอ เนี่ยลูกค้ามันจะมีปนไอ้พวกแบบผ้าวอร์มอย่างนี้นะ
เนี่ยพี่ดูดิสวยมาก
ไปบ้างนะคะแต่ไม่เยอะ ไม่เยอะ เนี่ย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 
ไม่คลิปเลย ดูดิ
แบรนด์อะไรไม่รู้
ทั้งนั้นเลย
ใช่ผ้าใหม่ ดีจังเลยอ่ะใครขายโยคะอะพี่ป้ายส้ม เห็นไหม ใหม่จะตาย อันเนี้ยเดินออกไปข้างนอกเขาก็ไม่รู้แล้วว่าเป็นโยคะ เพราะว่าอะไรรู้ปะ มันดอกเนาะ มันเป็นแบบลายดอกๆแต่ว่ากางเกงโยคะ เนื้อมันจะเป็นแบบสเปนเน็กนิดนึงแล้วก็นี่นี่ใส่กุญแจบ้าน ใส่หูฟังอ่ะ โอ้ยสวยจัง ดำดีกว่า
อันเดอร์
เขาก็ไม่รู้ว่าเราใส่ซ้ำถ้าดำอ่ะ under เหมือนกันสู้
ใช่ ไปแล้วผ่านไป
เนื้อเนื้อโยคะนะพี่จ๋าเห็นไหม เนื้อโยคะเหมือนเนื้อพวกชุดว่ายน้ำอ่ะ
โทนนะพี่
ใช่ป่าวะ เออประมาณนี้นะคะลูกค้า ลูกค้าบางคนแบบอยากลองขายเนอะเพราะว่าขายสี่ห้าส่วนแม่บ้านมาก่อนอยากลองขายกางเกงโยคะดู เนื้อมันจะเหมือนพวกเนื้อชุดว่ายน้ำ
นี่ดู สวย
ถ้าใครไม่เคยขายอยากลองนะพี่นะตัวนี้ใช้ได้เลยสวยนะคะ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
ใช้น้อย ไม่ผิดหวังใช่ งานแน่นตึงเปี้ย ขายดีจ้ะตัวนี้ขายดีขายดี
แต่ก่อนเท่าไหร่นะพี่
แต่ก่อนห้าพัน
เดี๋ยวนี้จัดโปรเลือก
สามห้า
สามห้า
นี่สาวอวบอย่าได้น้อยใจไป เราต้องออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงจ้ะ เราต้องเป็นหมูที่แข็งแรง
ใช่
อืม
แข็งแรงอยู่คนเดียวไปก่อน
ออกกำลังกายคนเดียวเบาๆในบ้าน พวกนี้บางทีมันต้องใส่เพื่อที่จะรัดกล้ามนะลูกค้ามันเขาเรียกอะไรมันกระชับกล้ามเนื้อ
วิ่งรอบบานไงพี่ อาดิดาส
บางทีเราใส่กางเกงธรรมดาแล้วเราวิ่งจ็อกกิ้งเนาะหรือเราแบบใดๆอย่างเงี้ยมันไม่กระชับกล้ามเนื้อมันทำให้กล้ามเนื้ออักเสบได้นะ จริง พูดวิชาการมากเลยนะวันนี้
แชมเปี้ยน แบรนด์เยอะเลยพี่เกตหลักแบรนด์
อีกนิดนึงหนูจะนำแบบเต้นแอโรบิกแล้วนะอีกนิดนึง นำเต้นแอโรบิกในนี้แหละ
หนึ่งสองสาม
ใครอยากอันนี้ก็เปิดช่องได้เลย
หนึ่งสองสาม
นะนำเต้นแอโรบิกกันก็ดีนะเอาปะ
หนึ่งสองสามอยู่นั่นนะ
ค่ะ ได้นะ เอ้ยสีนี้สวย ชอบซื้อค่ะ
แอปค่ะจัดเลย
เนี่ย เอฟค่ะแม่เอาเลยนะ โยคะไม่เปิดแล้วลูกค้าให้หนูเปิดลูกค้าหายอีกแล้ว งอนกลับบ้าน ใครไม่เอฟลูกนี้สแลกไม่เปิดแล้วนะ
นี่ดูดิสวยมาก
อืมผ้ามันตึงเปี้ยลูกค้าจะมีปนวอร์มบ้างนะคะแต่ว่าไม่เยอะอย่างที่หนูให้ดูเขาเรียกอะไรวอร์มกับผ้าโลกนิดหน่อย ใดๆคือสวย
แต่ว่า อันนี้เยอะ ยกพักเยอะ
โยคะแล้วแบรนด์ฉ่ำด้วยนะ แบรนด์ของดีนะอาดิดาสป่ะ อาดิดาสอาดิดูสอ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะปนแบบเนื้อวอร์มอาดิดาส
ดูดิ ใส่ใหญ่ใส่เล็กมีหมด
ไดสกินอะไรพวกเนี้ยมี
อันเดอร์
นะคะ เอเวียอันนี้บ้างขาสีดำก็บ้างขา
มีทุกตัวเนี่ย
นะ เนี่ยลูกค้าโยคะความยาวนะคะประมาณนี้สี่ห้าส่วนหรือว่ายาวเลยเข่าลงไปเนาะ นิดหน่อย ตัวนี้ราคาเบาหวิวค่ะลูกค้า สามพันห้าร้อย รับเยอะลดเยอะนะคะ
หมดแล้วนะจ้า
ขายรับอีกแจ้งได้เลยนะคะ ตัวรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม เนี่ยน้องใส่เวลาถือจริงๆแล้วเหมือนเหมือนมันสั้นเห็นไหมที่หนูมาใส่เมื่อกี้คือมันยาวออกไปนะแต่ถือพอถือจริงๆแล้วมันดูสั้นเนาะ
ไฟหมด
โอเคไปขึ้นราเบาๆลูกค้าจ๋าป้ายส้มค่ะ
เอาตายลาวนู่นออกก่อน
รับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะผม
ไหนอันนึงนะ
ประมาณนี้แขวนไม่หมดแม่จ๋าดูแค่คร่าวๆพอ
เยอะ
แขวนได้ไม่หมด ใครรับลูกรีวิวแจ้งนะคะผ้าสบายๆเด้งดึงดัง แบรนด์เยอะถูกใจอ้าวโอเคขอบคุณค่ะ